สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งใน ITIL Foundation version 4 นะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ 4 นะครับข้อสอบที่เราจะมาพูดในครั้งนี้ก็มีด้วยกันทั้งสิ้น 40 ข้อเหมือนเดิมนะครับ โดยเริ่มจากข้อที่ 121 นะครับ อ่ะเขาถามว่าอะไรครับ Principle primary ที่ concern เรื่อง end to end นะครับ ก็คือผมเคยบอกแล้วเมื่อไหร่ก็ end to end service delivery ก็มองภาพเป็นนะครับ การเชื่อมโยงถึงกันและกันก็คือ think and work holistically นั่นเอง โอเคนะครับ คราวนี้ถัดไปเป้าหมายของ problem management มีวัตถุประสงค์อะไร ผมเคยบอกคุณนะครับว่า problem management จะเป็นเรื่องของการลดนะครับเพื่อ terminate ไม่ให้เกิด incident เดิมๆเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นข้อไหนที่น่าจะตรงที่สุดก็คือข้อ B นะครับ ก็คือเพื่อลด likelihood หรือ impact ใน incident นอกจากนี้ยังอะไรครับ ยังระบุ root ของ cause root cause นะครับ ก็คือต้นตอสาเหตุหรือ potential cause ของ incident เพื่อ terminate ปัญหา รวมถึงการจัดการ work around นะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้า บางอย่างเราไม่สามารถที่จะต้นตอปัญหาได้ แต่เราต้องให้มันสามารถแก้โซปัญหาได้เขาเรียกว่า work around แล้วก็รวมถึงเมื่อเรารู้ปัญหาแล้ว เราต้องรอการ change ก็คือ known error ทั้งหมดนี้เป็นการนิยามในคำว่า problem management practice นั่นเองนะครับ มาดูข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่า practice ใดเขาถามเรื่อง practice ใดที่ช่วยให้ user ได้เข้าไปถึงแอปพลิเคชันที่จำเป็นต้องใช้ คุณดูใน 4 อันนี้น่าจะเป็นตัวไหนครับ คือ เรามาไล่ทีละข้อนะครับ ก็คือ A Service Configuration Management ตรงนี้ทำอะไรครับ ก็คือเป็นการเซตกำหนดค่า CI ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับ User Gain Access นะครับ 2 ก็คือการ Change Enablement นะครับ ก็คือการนะครับขอปรับเปลี่ยน นี่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ อันที่ 3 คือ Service Request Management ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ในกรณีที่อะไรครับ มีผลกระทบ below minor หรือต่ำมาก ๆ นะครับ ส่วนข้อ D Service Level Management คงไม่ได้เกี่ยว gain access เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งชั่งน้ำหนักระหว่าง B กับ C ตัวไหนน่าจะดีที่สุดคำตอบคือ B ครับ เพราะถ้าเกิด C เนี่ยมันใช้ในกรณีที่อะไรครับ มีผลกระทบต่ำๆ แต่ในที่นี้คือเราพูดถึงว่า user ควรจะได้รับ gain access ก็เหมือนว่าคุณต้องการให้เขาได้สิทธิ์ใน privilege อะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้ก็ถือว่าเป็นการ change enablement ก็คือคุณกำหนดเป็น change ไปก่อน หลังนั้น change ถ้าเกิดมีการ declare แล้วก็เพราะว่าที่ว่ามันมีผลกระทบต่ำคุณก็ค่อยไปทำ service request เพราะฉะนั้นในข้อนี้ข้อที่น่าเลือกก็คือตัว change enablement มาดูข้อถัดไปนะครับ เขาบอกว่าทำไมถามเรื่อง Service Request นะครับ Service Request เราทราบแล้วครับก็คือการเป็นการเติมเต็มนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องคือแสดงว่าใน Service Request นี้ไม่จำเป็นต้อง approval คือการกำหนด เพราะนั้นคำถามคำตอบข้อไหนน่าจะเป็นข้อที่ตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะครับหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่ามีการใช้นะครับ spending properly นะฮะ account ได้อย่างเหมาะสม 2 ก็คือเป็นเรื่อง IS requirements โอ้โหตรงนี้ซีเรียสนะคงไม่ใช่ อันที่ 3 ก็คือ streamline the fulfillment workflow เป็นเส้นทางของ flow มันนะครับว่า flow มันไม่จำเป็นต้องมีการ approve อะไรมากกว่านี้แล้ว มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นข้อ C เป็นข้อที่เราน่าจะเลือกนะครับ ส่วนข้อ D ก็บอกว่าเป็นการเซตให้ตรงกับความคาดหวังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับการว่าไม่จำเป็นต้องมี approval เพราะนั้นไอพี่ไม่มี approval เพราะ streamline ของมันนั่นเองนะครับ มาดูข้อถัดไป เป้าหมายของ Service Desk คืออะไรคำตอบแรกก็คือ Single Point of Contact เพราะนั้นข้อไหนที่เป็น Single Point of Contact ครับ ก็คือข้อนี้เป็น Single Point of Contact สำหรับผู้ให้บริการใน all of its users นะครับ ส่วนข้อรองลงมานะ minimize negative impact of incident นะฮะ โดย restore ให้เกิด normal service operation as quickly as possible จริงๆ ข้อนี้ก็เลือกได้นะครับ แต่ข้อนี้มันจะเป็น incident คือเนี่ยไอ้นิยามเนี่ยนิยาม incident management แต่พอดีเขาถามเรื่อง service desk ก็คือก็ต้องการให้เป็นคนที่รับเรื่องใน single point of contact นั่นเองนะครับ มาดูข้อถัดไปข้อที่ 6 นะครับ ใน 126 ในชุดที่ 4 ก็คือข้อที่ 6 เขาบอกส่วนประกอบของอะไรครับ service เขาถาม SVS โอ้โห นี่เราต้องจำ flow เลยนะ เราต้องจำว่าข้างบนคือ governance นี่มีอะไรครับ มีตั้งแต่การทำอะไรครับ guideline principle governance service value chains แล้วก็ practice practice ก็ continual improvement นะครับไอ้นี่ตัวละครมาแค่ 3 ตัวนะครับ มาดูข้อถัดไปนะครับ เขาบอกว่าคุณอะไรครับ unplanned interrupt ทำให้ลดประสิทธิภาพคุณภาพก็คือ incident นั่นเองนะอยู่ดีมันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้น เราเรียก incident เราเปิด incident มาก่อนนะครับก็ถามว่า start where you are คำว่า start where you are ก็คืออะไรครับ ก็คือคุณต้องบันทึกค่า baseline หรือบันทึกค่าในปัจจุบัน ข้อไหนน่าจะตรงที่สุดนะครับ ข้อ A เขาบอกว่าคุณ always use to support direct observation ก็คือส่งตรงไปที่สิ่งที่คุณสังเกตเข้าไปเห็นนะครับ ข้อ B ก็บอกว่าควรจะใช้ instead แทนที่ direct of observation ไม่ใช่ครับ ไอ้นี่คือเขาบอก start where we are ก็คือ where you are ก็คือตอนนี้คุณอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ มาดูข้อต่อไปคือการ measure data is always more accuracy จากสิ่งที่คุณเห็น ในนี้มุ่งเน้น Data จริงระบบเรื่อง Data เป็นเรื่องไม่เกี่ยวข้องมันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ การทำงานของระบบนะครับ Data ก็เป็นแค่เนื้อที่อยู่ภายใต้แอปพลิเคชันนั่นเอง ส่วนข้อ D นะครับก็บอกว่า ให้ทำกิจกรรมที่เป็น positive ไม่เกี่ยวข้องฮะเราบอกว่าเราต้องการวัดผล เพราะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือข้อ A นะครับ มาดูข้อถัดไป What is an incident? ข้อไหนเขาถามว่าข้อไหนเป็นปัญหา incident ก็คืออะไรที่ทำให้ระบบมันธุรกิจมันเสียหายนะครับ ก็คือข้อนั้น incident กับ event คล้ายกันนะ แต่ event เนี่ยจะเป็น incident ก็คือเมื่อ event นั้นเกิดขึ้นแล้วเกิดผลนะครับของความเสียหายนั่นเองก็คือ possible future event that could cause harms นะครับข้อนี้ตรงสุดนะครับ มาดูข้อที่ 10 นะครับ การ define change state เมื่อคุณมีการเปลี่ยน state ใน significance ก็คืออะไรที่มีนัยสำคัญของตัวอะไรครับ การจัดการใน IT ก็คือแสดงว่าการเปลี่ยน state คือเราไม่อยากเปลี่ยน state แสดงว่าเราต้องไปทำอะไรครับ ตรงนี้ยังไม่เกิด incident นะครับ ยังไม่เกิด problem แล้วก็ไม่เกิด known error เพราะฉะนั้นคำตอบคือเราเฝ้าดู state ของมันก็คือการทำ monitoring หรือ event monitoring นั่นเองนะครับ คราวนี้ถามเรื่อง dimension เขาบอก knowledge ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องใดมากที่สุดก็คือ information นั่นเองนะครับใน 4 P ของอะไรครับ service management ข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่าเขาถามเป็นเรื่องเซตถ้าเห็นเซตปุ๊บผมบอก service management เลย ชุดของการจัดการในความสามารถในการจัดการ value ข้อนี้เคยเป็นคำตอบมาก่อนในชุดรู้สึกชุดที่หนึ่งเลยนะฮะในรูปแบบของ service เพราะนั้นมันสลับคำถามนี่เองนะตอนเดิมทีครั้งที่แล้วมันถามนี่เป็นคำตอบนะครับแล้วก็ถามว่า service management คืออะไรข้อใดนะครับแล้วก็ตอบข้อคำถามนี่แหละครับแต่ตอนนี้สลับมาเป็นเขาถามว่าชุดของอะไรครับความสามารถในการให้บริการนะครับก็ตอบคือ service management อ่ะ change schedule แสดงว่าเป็นการทำ normal change ครับไม่ได้มี emergency เราสามารถกำหนดเป็นการตารางการ change ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแผน เพราะทำแผนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนเรียกประชุมกัน เพราะฉะนั้นเราดูข้อ A ก็คือเพื่อ incident management ไม่ใช่นะครับ 2 คือ emergency change ตัดทิ้ง 3 เป็น standard แสดงว่ามี predefine ไม่ใช่ก็คือตอบข้อ C นะเป็นการกำหนดนะแผนในการเปลี่ยนเพื่อช่วยในการหลีกเลี่ยงการ conflict หรือเกิดความสับสนกันนั่นเองนะครับ มาดูข้อ 134 เขาถามเรื่อง guiding principle guiding principle คือหลักการที่จะทำให้คุณช่วยในการตัดสินใจในทุกเรื่องเลยนะครับ ซึ่งมี 7 ขั้นตอนด้วยกัน เพราะฉะนั้นขั้นไหนที่จะเกี่ยวกับเรื่องนี้มากที่สุดก็คือเป็นการ recommendation เพื่อจะช่วยให้องค์กรสามารถ adopt service management approach นะครับ ส่วนในพวก assess off พวกนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับ service management นั่นเองนะครับ เพราะนั้นคำตอบคือข้อ D นะครับ คราวนี้คำถามหรือเรื่อง guiding principle แล้ว เพื่อลด cost และก็ human error keyword อยู่ที่อะไรครับ human error เราก็คืออะไรครับ ป้องกันปัญหาความผิดพลาดของมนุษย์ก็คือ automate นะโอเคไหมครับ มาดูถัดไป incident management เราเคยบอกแล้ว incident management ก็คือกู้คืน เราเคยบอกจากข้อที่แล้วนะ ก็คือกู้คืน negative impact ให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้า single point of contact คือ service desk นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเลคเชอร์นิดนึง เราก็จะมีเรื่องอะไรครับ Service Desk ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น role ของคนนะครับ ก็คือเพื่อให้เกิด single point of contact นะครับ ส่วนถ้าเกิดใน incident management ก็คือการ work around นะ keyword จะอยู่ที่ work around หรือการ reduce อะไรครับ reduce ผลกระทบทางธุรกิจ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราใช้ key ในการช่วยในการตอบคำถาม มาดูข้อถัดไปนะครับ เขาบอกว่าเขาถาม practice new service available for use ถามว่า new service นะครับ เราเคยบอกแล้วครับ release คือการเพิ่ม new service deployment คือการทำให้เทคโนโลยีมัน up ขึ้นนั่นเอง ก็คือ release and deployment ซึ่งทั้งคู่อยู่ใน change enablement นะครับ ก็คือประกอบกันนะ แต่คราวนี้เขาเฉพาะเจาะจงไปเลย practice นี้คือ release management นะครับ คราวนี้คำถาม guiding principle ทำให้ customer loyalty ก็คือ customer จะให้เครดิตคุณก็คือคุณต้อง focus on value เพราะ value กับ customer เป็นของคู่กันนะครับ ก็คือเพื่อให้ได้ประโยชน์นะครับ มุ่งเน้นที่ value ที่ได้รับ ถัดไปนะครับเขาบอกว่า guiding principle ช่วยให้คุณมั่นใจในการ improvement นะครับ แล้วก็ more focus มุ่งเน้นไปแล้วก็ easier to maintain ก็คืออะไรครับ ก็คำว่า more focus ก็คือการทำอะไรครับ การแบ่งส่วนย่อยๆ แล้วก็กำหนดผู้ดูแลเป็นคนๆ อันไหนที่น่าจะถูกที่สุดที่สุดครับคำตอบก็คือ progress อะไรครับ iteratively with feedback ก็คือแบ่งส่วนย่อยที่รับผิดชอบให้คนส่วนย่อยที่สุด แล้วก็ให้แต่ละคน feedback กลับมา เพื่อจะรู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไร อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้น นั่นก็คือข้อ 4 นะครับ คราวนี้เขาถามว่าอันนี้คือ seven step improvement did we get there ก็คือการ evaluate คือหลังจากที่คุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อยไป take action เสร็จ คุณก็ต้องประเมินผลค่าวัดผลอีกที จากเกณฑ์ที่คุณกำหนดใน baseline นะครับ แล้วคุณก็มาวัดผล evaluate คำตอบคือข้อ D dog นะครับ มาดูเรื่องของ continual improvement register เจออีกแล้วครับ ก็คือเราระดมความคิดนะครับ แล้วลงทะเบียนว่าตอนนี้เราจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ซึ่งกระบวนการนี้ก็คือคุณก็จะจัดเก็บเหมือนข้อเดิมนะครับ improvement idea นะเป็นเอกสารแล้วก็ทำการสำรวจแล้วก็กด prioritize ว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่ 22 เขาบอกว่าอะไรที่ Service จะ remove จาก consumer ก็คือจากผู้ใช้เพื่อที่จะให้อะไรครับ บังคับกับผู้ใช้คำตอบก็คือ remove คุณจะ remove อะไร remove utility เหรอ ไม่ใช่ remove outcome ก็ไม่ใช่ remove asset ก็ไม่ใช่ ก็ต้อง remove cost นะครับนะฮะแล้วเป็นตัวบังคับให้ user consumer ต้องทำด้วยก็คือเรื่องของต้นทุนหรือ cost นั่นเอง คราวนี้มาดูเรื่องของนี่ครับ continual improvement model นะครับ เพื่อ improvement plan implement ที่ไหนนะครับ การใช้ Continual Improvement Model ในการทำแผนแล้วก็ทำแผนไป implement ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ แปลตรงตัว implement plan implemented แผนไปนำไป implement ก็คือ take action keyword อยู่ที่ improvement plan implemented นั่นเองนะครับตอนนั้นก็คือคุณทำแผนแล้วคุณก็ต้องปฏิบัติตามแผนถูกไหมครับ ก็คือ take action นั่นเอง ถัดไปนะครับ ผมอยากให้ดูนิยามกลับมานิยามตัวอะไรครับ seven step improvement นะครับ what the vision นะครับ where are we now ก็คือ baseline แล้วก็อะไรครับกำหนดค่าวัดผล where do we want to be how do we get there นะครับก็คือทำแผนเนี่ยครับขั้นตอนนี้การทำแผนพอทำแผนคุณก็ต้องเอาไป implement ใช่ไหมก็คือ take action take action แล้วคุณก็ประเมินผลเนี่ยแหละครับ นี่คือ Continual Improvement Model นะครับ อันนี้กลับมา คำมาก็ถามว่าเป้าหมายของ Service Level Management คืออะไร คำตอบก็คืออะไรครับ Service Level Management เป็นการบริหารจัดการระหว่างคุณไปคุยกับฝั่งของ consumer นะครับ แล้วคุณก็กำหนด criteria ของผู้ให้บริการว่าเขาสามารถทำสิ่งต่างเหล่านี้ได้นะครับ ถ้าคุณเลือก A นะครับ nurture nurture ก็คืออะไรครับ การทำนี่คือเรียกว่า relationship management นะครับสองเพื่อมั่นใจว่า supplier นะครับได้ทำได้ตาม performance manage appropriately ก็คือนี่คือ supplier management ใน service design เหมือนกันนะครับ แต่เป็นข้อสุดท้ายเลย ข้อ 3 ก็คือเพื่อ set ให้ business based target นะครับให้ตรงกับเป้าหมาย ถูกครับก็คือ service level กำหนด level ว่าอย่างเช่น เราบอกแล้วว่าค่าที่กำหนดประกอบด้วยอะไรครับ utility กับ warranty utility ก็คือกำหนดตาม requirement ก็คือพวก business catalog ต่างๆ ส่วน warranty ก็คือ ACCS ก็คือ availability capacity ยังจำได้นะ continuity แล้วก็ security นั่นเองนะเพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือข้อที่น่าจะเลือกมากที่สุดนะครับ คราวนี้มาดูในข้อที่ 25 กันนะครับ ตัวอย่าง business related measurement การวัดผลทาง business อะไรที่อยู่ระดับ upper หรือ higher level หรือ highest level ที่สุด ก็คือจำนวน passenger check in ทาง business บอกว่าจะมีจำนวนคนเข้ามาแค่นี้ ส่วนการ response time change request นี่เป็นด้านอะไรครับ การ transition นั่นเอง หรือการแก้ปัญหานี่ก็คือด้าน operation หรือ number of problem นี่ก็ operation เหมือนกันที่ถูกแก้ เพราะฉะนั้นคำตอบทางด้าน business ก็คือมีอยู่ข้อเดียวคือข้อ A นั่นเองนะครับ มาดูถัดไป เขาบอกว่าช่วยอธิบาย step ในการ create and ส่งมอบ and deliveries a specific service to a consumer คำถามก็คือ step อะไรที่จะให้คุณสร้างแล้วก็ส่งมอบค่าของ service ไปยัง consumer คุณจะส่งอะไรเข้าไปครับ ไม่ใช่ service management service management เป็นเซตของการบริหารจัดการนะครับ ส่วน practice ก็คือแนวปฏิบัติที่ตัว ITIL 4เนี่ยกำหนดไว้ 3 4 practice ก็ตัดไป คุณจะส่งอะไรครับ specific service ก็คือคุณก็ควรจะส่งตัว service level management นั่นเอง เข้าใจไหมฮะ ก็คือค่ากำหนดที่คุณได้ระบุและตกลงกับเขาไว้นั่นเองนะครับ มาดูข้อที่ 27 กันต่อ keyword อยู่ที่คำว่า automation Automation เราทำเพื่ออะไรครับ นะก็คือเราก็มาดูไม่สามารถเขาบอกว่า Service Request ไม่สามารถ Automatic มันไม่ใช่แล้ว Service Request สามารถ fulfill แล้วก็ควรที่ทำให้ Automatic ให้เท่าที่จะเป็นไปได้ คือพยายามให้ทุกอย่าง Automated หมดเลย ยิ่งลดคนได้ยิ่งดี ข้อ B นี่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อ C ก็คือ Service Request ไม่สามารถ Automated ได้จะต้องเพราะมันเกี่ยวข้องกับ problem ไม่เกี่ยวนะฮะ Service Request ไม่เกี่ยวกับ Incident นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งหาต้นตอปัญหา มันเป็นรูปแบบบริการที่เรา predefine ไว้ได้ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็บอกว่า Service Request และ their fulfillment ก็คือเครื่องมือ fulfillment สามารถปฏิบัติได้โดย Service Desk Staff โดยไม่ต้องอัตโนมัติให้เป็นเครื่องมือสำหรับ Service Desk ไม่จริงนะครับ เราพยายามจะเอาเครื่องมือนี้มาช่วยลดงาน Service Desk เพราะปัจจุบันในเวอร์ชัน2เนี่ยไอที่เวอร์ชัน2เนี่ย Service Desk รับงานหนักมาก ในเวอร์ชัน3เขาก็เลยพยายามจะให้มีการทำกำหนด Service Request เพื่อที่จะอะไรครับ ให้ User สามารถพึ่งพาตัวเองในขณะที่ Service Desk ไม่ว่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ B boy นะครับ B boy มาดูถัดไปคำที่หายไปข้อนี้ไม่ยากนะครับ user คืออะไร user ไม่ใช่องค์กร user คือ role ครับ โอเคไหมครับ ไม่ใช่คณะกรรมการไม่ใช่ทีมนะ และไม่ใช่ supplier ด้วย นี่ข้อนี้ไม่มีอะไรนะครับ ประเด็นอะไรเขาบอกว่าข้อใดตอนนี้ที่จะทำให้ give user access to a system คุณว่าน่าจะเป็นอะไร คุณบอก service requirement นั่นเป็นความต้องการไม่เกี่ยวข้องกับ user จะได้เข้าใช้ service level agreement ก็คือ service level agreement คือเป็นข้อตกลง ก็ไม่เกี่ยวข้องกับที่ user จะได้ใช้ เพราะฉะนั้น service consumption คืออะไรครับ คือ user นั่นเองก็ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราก็คุยก็คือ service provision มันมี service offer กับ service provision service offer คือ user เป็นคน request มาเอง ส่วน service provision ก็คือการที่ผู้ให้บริการ service provider กำหนดรูปแบบการให้บริการกับ user แล้วก็ user สามารถเลือกใช้ เช่นเลือกเข้ามาเลยครับ user พนักงานใหม่เข้ามา หลังจากปฐมนิเทศก็ได้ account ต่างๆ พร้อมใช้งาน อย่างนี้เขาเรียกว่า service provisioning คือกำหนด ผังไว้ก่อนกำหนด template ไว้ก่อน แล้วเมื่อเขาเข้ามาปุ๊บเราก็กำหนดสิทธิ์ให้เขา แล้วเขาก็สามารถเข้าไปใช้ได้เลย ก็คือนี่คือคำว่า service provisioning นะครับ มาดูข้อที่ 30 นะครับ เจออีกแล้วครับ change schedule change schedule ก็คือการทำ normal change เพราะนั้นข้อไหนที่เป็น normal change ครับ ก็คือข้อ D ครับ เพื่อช่วยในการทำแผนนะครับ assist ในการ communicate และหลีกเลี่ยงจากการ conflict นะ ไอ้นี่จะมี emergency change ผมบอกว่าต้องเป็น normal change นี่ตัดไอ้นี่เป็น service request ไอ้นี่ไม่ใช่ service request นี่คือ predefine ตรงนี้ไม่ใช่ เพื่อให้มั่นใจว่า single change authority review every change ไอ้นี่ก็คืออะไรครับ เพื่อให้มั่นใจว่ามีคนมอบหมายในการทบทวนในทุกๆการเปลี่ยนคนเดียวนี่คือ change manager นี่เขาถามเรื่องของ change schedule ครับ ก็คือคำตอบก็คือข้อ D dog นั่นเอง มาดูข้อที่ 31 นะครับ เขาบอกว่าอะไรที่เป็น link activity พูดถึง activity ที่อยู่ภายใน service value chain คำตอบก็คือ ตรงนี้ครับ คุณกำหนดเริ่มต้นจาก input คือ demand output ออกมาเป็นอะไรครับ value ระหว่างตรงกลางมันก็จะมี engage นะ engage แล้วก็มีแผนมี improvement นะครับ ประกอบอยู่แล้วก็มี cycle ก็คือ design transition นะครับ obtain and obtain build แล้วก็ delivery and support เพราะฉะนั้นตัวที่น่าจะใกล้เคียงใน activity ก็คือข้อ C จริงๆ แล้ว opportunity ไม่ได้ระบุอยู่ใน flow ถ้าเกิดคุณยังจำ lecture เราได้นี่ครับ ตัวที่จะมีก็คืออะไรครับ demand value แต่ภาพรวมเนี่ยก็เรียกว่า opportunity นั่นเอง เพราะนั้นคำตอบก็เลยเป็นเลือกข้อ C น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ เพราะข้ออื่นไม่มีข้อไหนถูกและเหมาะสมเลย มาดูถัดไปก็คือ เขาบอกว่าให้อธิบายคำว่า utility บอกแล้วครับ customer หรือ consumer ต้องการอยู่ 2 ประเภท คือ utility กับ warranty ก็คือต้องการฟีเจอร์ที่ตรงกับความต้องการกับต้องการอะไรครับ ให้ปฏิบัติตามเงื่อนไข เพราะฉะนั้นข้อ A ก็คือ fix for use นะ fix for use service นั้น fix for use ตรงนี้ ผมก็เลยขอเพิ่ม 2 คำนะครับเป็น keyword เมื่อกี้นี้เรา search คำว่าใส่เข้าไปนะฮะ utility นะอยู่ที่ warranty นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น utility นี่คือใช้คำว่า fix for purpose ตามวัตถุประสงค์นะครับ ส่วนถ้าเกิด warranty เนี่ยก็ fix for use เป็นนิยามนะครับ เพราะนั้นในข้อนี้ fix for use ก็คืออะไรครับ เป็น warranty เป็นนิยาม warranty อันหนึ่ง เพราะนั้นไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ Service meet ตาม service level target ไอ้นี่ก็น่าจะ warranty เหมือนกันนะครับ Service นี้เพิ่ม constraint ข้อบังคับให้กับ consumer Service นี้ support performance สำหรับ consumer นะเพราะนั้นคำตอบน่าเลือกสุดก็คือข้อ D dog ส่วนข้อ A ข้อ B นี่คือ warranty นะครับ warranty นะมาดูข้อ 153 2 practice ที่มี workaround เราเคยคุยกันบ่อยๆ ที่จะต้องทำให้มันขึ้นมาก่อนโดยที่อะไรครับ ระบบอาจจะคือให้กลับมาทำงานได้เพื่อลดผลกระทบก็คือ incident อีกอันหนึ่งคือ problem management ที่ให้ work around เพื่อจะอะไรครับ ไม่ปัญหาเกิด แต่เรายังไม่รู้ root cause เพราะนั้นคำตอบก็คือข้อ C cat นั่นเองนะครับถามอีกแล้วครับ change enablement นะฮะ enablement ก็ standard change นี่ standard change มี schedule ผิดนะครับ normal change normal change ก็คืออะไรครับ นี่ถูกต้อง trigger ให้ create แล้วก็ search change request ซึ่งอาจจะทำด้วย manual หรือ automatic ก็ได้ ข้อนี้น่าเลือกแล้วนะครับ แล้วก็สำรวจแล้วก็ authorize มอบหมาย normal change ควรที่จะมีการอะไรครับ expedite นะครับ ในการตั้งใจที่จะให้ทำให้ implement ให้เร็วที่สุดไม่ใช่อันนี้เรียกว่า emergency นะครับ ส่วน change authority standard อันนี้เป็น standard ไม่เกี่ยวนะครับ ก็คำตอบก็เลยเป็นข้อ B boy นะครับ มาดูถัดไปอยู่ในหัวข้อของ Service Value Chain นะครับ เป็น Service Value Chain เป็น activity อันหนึ่งเขาเรียก deliver and support เขาถามว่า deliver and support คุณจะทำอะไรนั่นเอง ข้อหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเห็นคุณเลือกไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราน่าจะดำเนินการอะไรครับ ข้อ A บอกว่าให้ทำตรงกับความคาดหวังใน time to market ก็คือส่งมอบ เวลาคุณส่งมอบคือส่งให้ทันเวลาเขากำหนดให้อะไรครับ launch date วันนี้คุณก็สามารถที่ดำเนินการ launch date ในการทำเกิดการทำแผน change ได้ตามที่กำหนดไว้ เข้าใจในเรื่องของ Service Vision โอ้โห นี่สูงเกินไปนี่ระดับ business แล้วนะครับ หรือเข้าใจ stakeholder โอ้โห เมื่อกี้เข้าใจ business ไม่พอ เข้าใจ stakeholder ก็อยู่ระดับ business ทั้งสิ้น ไอ้นี่มันอยู่ใน service value chain ซึ่งอยู่ในการปฏิบัติดำเนินการใน activity นั่นเองนะหรือ providing service to agreement providing service เพื่อให้ agree ต่อ specification แสดงว่าคุณต้องทำ design and transaction แล้วก็ทำ obtain and build มาดูว่าเงื่อนไขตรงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นข้อที่ตรงที่สุดก็คือคุณต้อง deliver ให้ส่งมอบให้ทันกับอะไรครับ ตารางเวลาที่เราระบุไว้ก่อนนั่นเองนี่คือ deliver and support 156นะเขาบอกว่า keyword อยู่คำว่า automated นะครับเพราะฉะนั้น automated หมายความว่าอย่างไรครับ ก็คือการที่หา solution เพื่อจะลด human ออกนั่นเองคำตอบคือข้อ D dog นะครับ ข้อที่ 37 เป้าหมายหลักของการจัดการความเสี่ยงใน CIA CIA ก็คือ Information Security Management เจอ keyword ปุ๊บเราก็ตอบได้เลยนะครับ Change Schedule Change Schedule กำหนดไว้สำหรับอะไรครับ normal change ข้อไหนเป็น normal change ครับ นี่ emergency change นี่ standard change นี่คืออะไรครับ normal change ก็คือข้อ D dog นะครับ ข้อ 39 นะครับเขาบอกว่า keyword อยู่ที่ตรงไหนล่ะครับ เขาบอกว่า Service Review แสดงการ Service Review เพื่อให้มั่นใจว่า Service นั้นดำเนินการตรงกับที่อะไรครับ needs of the organization Service Configuration Management ไม่ใช่นี่มันด้านเทคนิคเกินนะครับ ตรงนี้มันก็ไม่ได้ predefine เพราะนั้นข้อ B ก็ไม่ใช่นะครับ ก็เลยเหลือแต่ข้อ A กับข้อ C นะเขาบอกว่าให้ตรงนะแสดงให้ตรงก็น่าจะเป็นอะไรครับ Service Level Management เพราะถ้าเป็น Service Management น่าจะพูดถึงเรื่องของคนมากกว่า เราก็ดูนะครับ Service Level Management มาดูข้อสุดท้ายของชุดนี้กัน เขาบอกว่า role ที่เป็นดูแลเรื่อง cost of service ต้นทุนของบริการคือใครครับ คือ customer กับ user พวกนี้เป็น stakeholder change authority คือผู้อะไรครับ ตัดสินใจพิจารณาการปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะนั้นคนที่ดูแลเรื่องเงินค่าใช้จ่ายก็จะเป็นพวก project sponsor หรือ owner ของระบบนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็คือ sponsor ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อสอบใน ITIL Foundation ในชุดที่ 4 นะครับ หวังว่าในการบรรยายครั้งนี้นะครับจะคงเป็นประโยชน์กับผู้ที่เตรียมสอบกันอย่างนะฮะน่าจะโอเค ช่วยทำให้คุณทำข้อสอบได้ดี แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูในคลิปหน้ากันต่อนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหลือข้อ 27 ข้อสุดท้าย เรามาดูว่าแต่ละข้อนั้นจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ